ชัวร์ก่อนแชร์ podcast ชุด The Cyber Mindset สร้าง Mindset ใหม่ให้ห่างภัยบนโลกไซเบอร์ ครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ ก็มาพบกับ The Cyber Mindset นะครับ ซีรีส์ podcast ที่เราพูดคุยกับอาจารย์ปริญญา หอมเอนก ผู้เชี่ยวชาญความปลอดภัยไซเบอร์นะครับ ซึ่งในวันนี้เรามีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีใหม่ หรือว่าสิ่งที่กำลังจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรานะครับ ในการเข้าถึงบริการต่างๆ จากปัจจุบันที่เราใช้รหัสผ่านกันเป็นปกตินะครับ แต่ว่ากำลังจะมีเทคโนโลยีที่จะมาทดแทนรหัสผ่าน แล้วเรากำลังจะเลิกใช้รหัสผ่านกันนะครับ เรื่องราวเหล่านี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ขอทักทายอาจารย์ปริญญา หอมเอนกครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณโยสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
ครับ ก็เรื่องราวของรหัสผ่านนะฮะ ก็จริงๆก็เท้าความไปเมื่อหลายปีมาแล้ว อาจารย์ก็พูดบ่อยๆเลยนะฮะ ประโยคที่บอกว่าหมดยุครหัสผ่านแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะ เอ่อ ก้าวสู่จุดที่มันใกล้ความจริงมากขึ้นนะครับ ของการที่คนทุกคนในโลกเนี่ยจะไม่ได้มีความจำเป็นต้องใช้รหัสผ่านอีกต่อไปนะฮะ เอ่อ วันนี้อาจารย์อยากจะเล่าและปูความเข้าใจของเราเรื่องนี้ยังไงบ้างเรียนเชิญได้เลยนะครับ
ก็ขอบคุณคุณโยมากครับที่ให้เกียรติผมมาแสดงความเห็นเป็นประจำนะฮะเราก็คุยเรื่องนี้กันมาหลายปีนะฮะคุณโยหลายปีมากแล้วว่ามันผมทำนายไว้ในเทรนด์ปีถ้าจำไม่ผิดปีสองพันยี่สิบนะ
ใช่ครับ ครับ
สองปีแล้วว่าหมดยุค username password แล้วนะที่เราล้อกันเล่นว่ามันจบแล้วครับนายอะไรเงี้ยคือมัน
<chuckles>
พอ username เนี่ยมันกลายเป็น public information
ครับ
เราก็ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนเพราะว่าแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยล้วนสามัคคีกันเอา username กลายมาเป็นอีเมลอ่าถ้าฟังตั้งใจฟังตรงนี้นะฮะ username ของท่านกลายเป็นอีเมลของท่านแหมถูกไหม
อืม
จริงไหมครับคุณโยจริงไหม username คุณโยคืออีเมลใช่ไหม
ใช่ฮะ สมัยก่อนเนี่ยผมจะตั้งแยกกันนะครับ ผมจะตั้งมีชื่อเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อย่างนี้ security เป็นไงน่าจะแย่กว่าตอนนี้มันเป็นชื่ออะไรก็ไม่รู้ถูกไหม
จริงฮะ
เพราะถ้าเราตั้งเป็นชื่อปริญญา X Y Z M L J K อะไรเงี้ยแฮกเกอร์มันก็ไม่รู้เรา username อะไรถูกป่ะ
ใช่ครับ
แต่พอ username เรากลายเป็นอีเมลเนี่ยแฮกเกอร์มันยิ้มมุมปากเลยมันรู้ละเพราะนั้น username เนี่ยถือว่าไปละเรียบร้อยเป็น public ละ
ครับ
ที่เหลือก็คือ password ใช่ไหม password ก็ส่วนใหญ่เราก็เท้าความนิดนึงเราก็ต้องเอา easy to use easy to remember จำง่ายใช้ง่ายก็ส่วนใหญ่ก็วันเดือนปีเกิดเลขประจำตัวบัตรประชาชนนึกออกไหมฮะ
ครับ
เลขทะเบียนรถอะไรเงี้ยซึ่งแฮกเกอร์เขาก็เดาได้มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตัวเราแล้วก็บางคนไลฟ์ขึ้นกว่านั้นเป็น password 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 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดได้ซ้ำไปเพราะฉะนั้นด้วย practice ของคนทั่วโลกแบบนี้มันมันยากที่จะจำแล้วก็เอาง่ายเขาว่าเนี่ยทำให้ password จะถูกแฮกเกอร์เดาโดยที่เขาไม่ต้องแฮกเราเลยนะคุณโย
อืม
ไม่ไม่ต้องมาทำ phishing ไม่ต้องมาอะไรเลยนะ
ครับ
เข้าอีเมลเราไปลอง brute force ไปไปมาเนี่ยเข้าได้ก็มี คือไม่ไม่ต้องมาแฮก account เราเราให้เมื่อยเลยแค่เดาอย่างเดียวเนี่ย ถ้า password เราง่ายเนี่ยก็เรียบร้อยด้วยความเร็วของคอมพิวเตอร์
อืม
ทุกวันนี้มันเดา password เป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยแป๊บเดียว
ครับ
นะแล้วก็จากนั้นเราก็เริ่มฉลาดขึ้นเราบอกเฮ้ยไม่ได้ละเดี๋ยวมันเดา password เรา เราก็ตั้ง password อย่างยากเลยนะ แปดตัวสิบตัวตัวเลขผสมตัวใหญ่ผสมตัวเลขผสมตัวอักษรพิเศษ เออดีขึ้นแต่กฎแฮกเกอร์มันก็พัฒนาโดยการส่งลิงก์มาให้เรา
อืม
authen
ครับ
ล็อกอิน นะล่าสุดนี่มันมาเป็น คิว อาร์ code คุณโย
อืม
มาเป็น คิว อาร์ code เลย พอเราถ่าย คิว อาร์ code ปุ๊บ web app ก็ขึ้นให้เราใส่ username password เหมือนเดิมนะบางทีเราก็เผลอใส่ไปเผลอล็อกอินไปนั่นก็เท่ากับเราไปมอบ password เราเนี่ยให้กับแฮกเกอร์เลยเต็มๆเลย
คือเว็บไซต์มันดูสมจริงมาก ๆ จนทำให้เราคิดว่าเป็นของจริง อย่างงี้ใช่ไหมครับ?
ใช่เรียก phishing phishing ซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะไปดูตรง ยู อาร์ แอล ว่าเอ๊ะมัน เอช ที ที พี เอส colon slash slash มัน ดับเบิลยู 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 ดอท แอปเปิล ดอท คอม อะไรงี้ป่ะมันไม่ใช่นี่หว่ามันกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้อะเพราะนั้นพอคนเริ่มสังเกตมากขึ้นเนี่ยก็อาจจะไม่ไม่คีย์เข้าไปแต่ว่า
อืม
น้อยคนนักที่สังเกตเพราะอะไรรู้ไหมฮะ
ครับ
เพราะว่าการ authen บนสมาร์ทโฟนเนี่ยจอมันเล็กฮะ
อืม
ไอช่อง ยู อาร์ แอล ข้างบนอะไรมันตัวจิ๋วนิดเดียวอะ
ครับ
เราก็มัวแต่ดูจอไม่ได้ไปดูข้างบน ยู อาร์ แอล ไงมันก็จะทำให้เราพลาดได้ง่ายเพราะนั้น Apple เห็นเรื่องนี้มัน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 เป็นเรื่องเศร้ามานานแล้วแล้วก็ทำให้ user ของ Apple หลายล้านคนเรียกว่าร้อยเป็นร้อยเป็นพันล้านคนทั่วโลกเนี่ยที่ใช้ iOS หรือ iPad หรือ Mac อยู่เนี่ยล้วนประสบปัญหาถูกขโมย credential เข้าไปล็อกอินแล้วก็เข้าไปโอนเงินเข้าไปทำอะไรสารพัด Apple ก็เลยบอกว่าเอ๊ะอย่างเงี้ยฉันไม่ได้ละฉันจะต้องลงมาเป็น player ในการทำ Authent แล้วเราเราเริ่มตรงจุดนี้ก่อน
ครับ
นะครับปกติเวลาคุณโยทำแอปเนี่ยตัว โอ เอส หรือตัวเจ้าของสมาร์ทโฟนเนี่ยเกี่ยวข้องไหมฮะ
เอ่อไม่ไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยวถูกไหม เวลาเราจะ provide authentication เราจะทำระบบให้ user มาล็อกอินสมมติเราทำระบบ member นะ
อืม
ให้คนมาสมัครแล้วมาล็อกอินเนี่ย
ก็อยู่บนเว็บเรา
ไอ้คนทำ โอ เอส ไอ้คนทำเออไอ้คนทำ โอ เอส ไอ้คนทำ iPhone ไอ้ Android อะไรเนี่ยมันไม่เกี่ยวถูกป่ะ
ครับ
แต่ปัจจุบันนี้ สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย Apple ขอเป็น player หนึ่งเราเรียกว่า sign in with Apple คุณโยเคยเห็นไหม
ครับ เป็นปุ่มดำ ๆ
อ่าแต่ที่ที่มันเป็นความจริงไปกว่านั้นคือชาวโลกชาวบ้านที่เป็นแพลตฟอร์มอื่นเขาทำกันมานานแล้ว
ครับ
Sign in with Line Sign in with Facebook Sign in with Google Gmail เราเคยเตือนกันในรายการของเราด้วย
ครับ
ว่าไม่ควรทำ
อืม
เพราะว่าทำไมฮะทำไมเราถึงไม่ sign in with อะไรไปเลยมันง่ายๆไปเลยอ่าน่าสนใจไหมฮะทำไมเราต้องเข้าแอปใหม่แล้วเราทำไมไม่ไปสร้าง
ครับ
username password กับแอปนั้นเลยทำไมเราต้องมา sign in with นู่นนี่นั่นอ่านี่ก็น่าสนใจ
ครับ
ใช่ไหมอ่าเฉลยนะถ้าเรา sign in with Gmail sign in with Hotmail sign in with อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเท่ากับเรามอบไอ้ public information หรือ property ข้อมูลใน account ที่เรา sign เนี่ยให้กับคนที่เป็นเจ้าของแอป
อืม
ให้เขาเอาไป อ่าอันนี้คือว่าเราจะใช้งานแอปเขาใช่ไหมแต่เราขี้เกียจที่เป่งเลย
ครับ
เราก็ไป sign in with นู่นนี่นั่นมันก็ปืดทะลุเข้าไปเลยอันนี้มันก็เป็นข้อดีตรงที่ว่าถ้าแอปนั้น security เขามีปัญหาใช่ไหมฮะ
ครับ
เว็บเขามีปัญหาเนี่ยมันก็ยังแบบไอ้ credential เราก็ยังไม่หลุดเพราะว่าเรา sign ด้วย Gmail Hotmail Facebook อ่ะมันมีข้อดีเหมือนกัน
อืม
แต่ข้อเสียคือเราต้องมอบความเป็นส่วนตัวเราอะข้อมูลบางอย่างของเราอะให้กับเว็บไซต์นั้น
อืม
คราวนี้เราก็ต้องมาถามตัวเองว่าเฮ้ยไอ้นี่มันน่าเชื่อถือแบบว่าบริษัทใหญ่แบบ governance เป็นยังไงชื่อเสียงเป็นยังไงถ้าเป็นแบบเว็บ no name app อะไรก็รู้แต่งหน้าทาปากเงี้ยเราเราก็คงไม่เอาวิธีการเนี้ยเสี่ยงเกินไป
ครับ
อาจจะยอมไปสร้าง user ที่แอปมาเลยแล้วก็เอา user password นั้นน่ะใช้เฉพาะแอปเขาอย่างเดียวอันนี้จบแต่ถ้าเกิดเป็นแอปของแบงก์แอปของหน่วยงานใหญ่ๆที่เขาแบบ firm firm เนี่ยเราอาจจะยินยอมมอบความเป็นส่วนตัวเราระดับหนึ่งให้เขาไปนะแต่ว่า Apple เนี่ยเมื่อสองปีก่อนจริงๆคุณโยนั่นแหละเป็นคนบอกผมเองว่า Apple มันมี Sign in with Apple ใช่ไหม
ครับ
Apple เนี่ยมันมาโผล่มาไม่เหมือนชาวบ้านเลยมันแบบว่าให้ Sign in with Apple เนี่ยแต่อีเมลมันสุ่มนี่นี่คือการ revolution ของ Apple เลย
ครับ
คือทุกคนเนี่ย Sign in with Gmail เนี่ยเท่ากับคุณได้มอบ Gmail ให้ third party ไปแล้ว
ครับ
แต่สำหรับ Apple ไม่มันจะใช้กลไกอะไรมันก็ไม่รู้สุ่มอีเมลเราทุกครั้งเลย
อืม
อีเมลเรานี่มั่วซั่วเลยนะชื่อเมลเราเนี่ยเป็น
ครับ
X M L K M Y อะไรไม่รู้ไอไอฝั่งที่มันรับเรา authen เราเนี่ยมันรู้ว่าเป็นเราแต่ว่ามันไม่ได้อีเมลเราไป
อืม
อันนี้คือการเปิดศักราชของ Apple
ครับ
ว่าเฮ้ยขอร่วมมาเป็น player ในการ authen หน่อยพอมาปีที่แล้วงาน ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย Apple ได้เปิดคอนเซปต์ใหม่ขึ้นมาอ่าซึ่งมันป๋ามากเลยคอนเซปต์นี้
ครับ
คุณโยคงเคยเห็นมาบ้างแล้ว
ครับ
นะชื่อว่า PASSKEY
อ๋อ ไม่ใช่ password แล้ว
ไม่ใช่ password ละอ่าอ่าถ้าดูฟังฟังก็ชัดนะฮะ
ครับ
password ก็ password passkey passkey ป่ะ
อืม
เออมันคนละอันกันนะ
ครับ
อืมคนละอันกันพอมันมาเป็น passkey เนี่ยมันเป็นยังไงฮะมันก็บอกว่ามนุษย์เราเนี่ยมีการ authen กี่แบบฮะโย
ครับ
ไหนคุณโยลอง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  list มาที่ว่าคุณโยจะ login เข้าระบบเนี่ยคุณโยใช้วิธีอะไรบ้างตอนนี้
อ่า ถ้าเกิดว่า
อ่าแน่นอน username password ใช่ไหมแน่นอน
ใช่ครับ
legacy เลยเขาเรียกว่าวิธีการนี้เขาเรียกว่า
ใช่ครับ
memorize password
อืม
แปลเป็นไทยว่าต้องจำรหัสผ่านและรหัสผ่านนั้นอยู่ในหัว
อืม
ต้องจำชื่อ username แต่บางทีก็ไม่ต้องจำแล้วเพราะว่ามันเป็นอีเมลใช่ไหม
เป็นอีเมล ครับ
วิธีนี้พูดตรงๆเลยนะห่วยที่สุด
<chuckles>
ห่วยสุดเป็นวิธีที่แฮกเกอร์ยิ้มมุมปากแฮกเกอร์บอกโอ้ยมันเสร็จกูแน่อะไรเงี้ย
อืม
เป็นวิธีที่ไม่ไม่ strongly ไม่ recommend
อืม
สำหรับ Apple นะ
ครับ
และ Apple ก็เลิกใช้วิธีนี้มานานมากแล้วด้วย
อืม
ถ้าคุณโยซื้อ iPhone ตัวใหม่
ครับ
กับ iOS เวอร์ชันล่าสุดเวลาคุณโย authen เข้าระบบ iCloud เนี่ยคุณโยไม่ได้ใช้วิธีนี้แล้วนะ
ครับ
ไอ้ memorize password เนี่ยหมดสิทธิ์แล้วนะ
ครับ
มันจะมาใช้วิธีหนึ่งคือ password บวก โอ ที พี
อืม
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่
หมายความว่ามันจะต้องแบบป๊อปปึ้งขึ้นมาเป็นเลขหกหลัก
อืม
ถ้าเราเลขหกหลักนั้นน่ะล็อกอินเข้าไป
ครับ
บางคนบอกอ้าวเฮ้ยเครื่องหายทำไงอ่ะ
อืม
สมมติเนี่ยผมเพิ่งเครื่องหายไปเนี่ย
<chuckles> ครับ
ผมไปเข้าโน้ตบุ๊กผมเข้า iCloud ผมเข้าได้ไหมคุณโย
ผม เพราะว่าต้องใช้เลข หก หลักจากเครื่องที่หายไป
อ่าแล้วเลขหกหลักมันไปโผล่ที่เครื่องที่หายไปทำไงดีคุณโย
ทำยังไงครับ?
โยทราบไหมฮะ
อืม
คิดหนักเลยใช่ไหมคิดหนักเลยใช่ไหม
โอ้แล้วทำยังไงครับ เลข ก็มันอยู่ที่เครื่องนั้นอา
อ่าก็ระบบมัน ระบบมัน secure จัด
ครับ
โอ้ secure จัดแล้วอะไรของมันวะทำไมมันแบบไป pop up ในเครื่องที่มันหายไปก็ต้องถามไอ้คนออกแบบว่ามันคิดยังไงใช่ไหม
ครับ
อ่าวิธีการคือช่วงที่เครื่องมันยังอยู่เนี่ยให้ add เบอร์เพิ่มเข้าไปใน iCloud อีกเบอร์หนึ่ง
อืม
แล้วเวลาเครื่องที่มันหายไปมันจะมี pop up มาให้เลือกบนเว็บ iCloud ว่าจะส่ง เอส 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 เอ็ม เอส ไปที่เครื่องไหน
อา
ก็ให้ส่งมายังเครื่องที่ยังมีอยู่เบอร์ที่ยังมีอยู่แค่นี้
อืม
จบนี่วิธีหนึ่งนะ
ครับ
วิธีสองง่ายมากยิ่งกว่าปอกกล้วยอีก
ครับ
ไปออกซิมใหม่
อืม
มันก็จะส่งรหัสไอ้ โอ ที พี เนี่ยเป็น เอส เอ็ม เอส เข้าซิมเลย
กลับมาเบอร์เดิม อืม
อ่ากลับมาเบอร์เดิมก็เราก็เข้าได้คือแน่นอนไอ้เครื่องที่หายให้มีคนเก็บไป
ครับ ครับ
มันก็จะ pop up code ตัวนี้ที่เครื่องนั้นด้วยนะแต่เราเลือกวิธี authen ได้ว่าให้ส่งเป็น เอส เอ็ม เอส มาแทน
ครับ
สุดสุดท้ายเนี่ยมีการติดต่อกับเราผ่านทางอีเมลให้เราแสดง identity เราอีกผมเคยแล้วคุณโยโอ้โหโหดหินมาก
อืม
คือกว่าจะกว่าจะจบกับมันได้นี่คือเหงื่อตกอ่ะ
ครับ
แต่มันกลายเป็นดีไปเพราะว่าคนมันจะมาปลอมตัวเป็นเรามาอ้างอิงเราอะไรทุกอย่างเนี่ยเพื่อจะบอกว่าเป็นเราเนี่ยถ้ามันง่ายๆนะใครเก็บ iPhone เราได้เราก็เรียบร้อยดิ
อืม
ใช่ไหมแต่นี่มันยากมากเลยกว่าจะพิสูจน์ตัวทราบตัวเองได้นี่มันต้องมีข้อมูลส่วนตัวผมเยอะมาก
ครับ
เพราะนั้นใครที่ความลับเยอะๆในเครื่องเนี่ยใช้ iPhone เนี่ยน่าจะได้ซิตี้อีกระดับหนึ่งที่ Android ยังไปไม่ถึง
อืม
แต่ก็ต้องตาเตรียมไว้นะ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ iPhone เนี่ยคนที่ออกแบบ iOS ที่ Apple เนี่ยเขาพบว่าคนน่ะไม่อยากจะทำอะไรยากนะ
อืม
เขาเลยมีคอนเซปต์ขึ้นมาว่าถ้าเขาจะออกระบบใหม่ชื่อ PASSKEY เนี่ยเขาต้องมีหลักการยังไงบ้างเราคุยกันตรงนี้ก่อน
อืม
อ่ะเอาหลักการนะโยนะ
ครับ
หลักการข้อที่หนึ่งระบบใหม่ Apple คือ Secure by Design คือต้องออกจาก lab ที่ Cupertino เลย
อืม
คืออยู่ที่ core ของ โอ เอส เลย
ครับ
อ่าซึ่งเขาได้ launch แล้วนะ iOS สิบหก ตอนนี้ก็คือถ้าไม่ไป iOS สิบหก ดูยูไม่ได้อะ
อืม
อย่างเงี้ยมันก็จะเกิดในทางธุรกิจก็เรียกเกิด stickiness
ครับ
ก็คือคนจะย้ายแพลตฟอร์มลำบากแล้วเพราะว่าไอ้ระบบอันซับซ้อนข้างหลังบ้านมันเนี่ยที่มันคิดมาอย่างบรรเจิดเนี่ยดันไปอยู่ใน iOS ตัวใหม่มันเรียบร้อยแล้ว
อืม
ก็คือคือจะหนีไปใช้แพลตฟอร์มอื่นนี่ลำบากแล้วเพราะว่าระบบของเขามันคือเขา secure by design ตั้งแต่เขาดีไซน์ โอ เอส เลยโปรแกรมเมอร์ทุกคนที่จะเขียนแอปปกติเราต้องเอา username password เก็บไว้ใน database เราใช่ไหมคุณโย
ครับ
เลิกครับผมเลิก passwordless ไม่มี password light password
อืม
นะ Apple ใช้คำว่า post password era ยุคหลัง password <laughs> โลกยุคหลังสงครามมันอีท่าไหนไม่รู้
ครับ
ก็คือโปรแกรมเมอร์เนี่ยเปลี่ยนวิธีเลย ถ้าเราดูคลิปของ Apple นะ จะโชว์ JavaScript
อืม
เป็น JSON format
ครับ
ในการไปดึงเอาอะไรไม่รู้อะ challenge challenge อะไรของมันไม่รู้อะ
ครับ
คือไม่มีการเก็บ password ไว้ที่ระบบอีกแล้ว
อืม
ที่ทำร้ายกว่านั้นโย มันร้ายจริงๆนะนี่ต้องยอมรับว่าร้ายในทางดีนะ ก็คือแม้แต่เซิร์ฟเวอร์ของ Apple ก็ไม่มี password คุณโย
อืม
ไงเซอร์ไพรส์ไหม
อืม อืม
เซอร์ไพรส์มากเลยใช่ไหม
ครับ
อ้าวแล้ว password มาอยู่ไหนอ่ะมันถูกออกแบบมาอยู่บนเครื่องเราแทน
อืม
อ่า และการที่มันเก็บในเครื่องเราเนี่ย มันมีวิธีการ encrypt อะไรมันก็ไม่รู้อะ
ครับ
ยากเหลือเกินที่จะมาดึง password ออกจากเครื่องได้
อืม
เพราะมันมีระบบ security ที่ใช้กันมาระยะเวลาหนึ่งแล้วเรียกว่า iCloud Keychain
ครับ
ซึ่งมันสามารถจะ dup iCloud Keychain เนี่ย ไปยัง iPhone iPad Mac Mac เนี่ย อุปกรณ์ Apple device ทั้งหมดเนี่ย มันก๊อปได้หมดเลย
ครับ
อ่าอ่าข้อหนึ่งนะ Secure by design ออกจากห้องแลบเลย ข้อสอง easy to use ต้องง่าย ต้องหมู ต้องกล้วย user นะ seamlessly เลยคุณโย
ครับ
ปกติคุณโยเคยมีปัญหาจำ password ไม่ได้ไหม
มีครับ เว็บที่ไม่ค่อยได้เข้า อา
อ่า จบเลย
ครับ ต้องกด
จบ
กดลืม password
จบ ไม่ต้องไม่ต้อง forgot แล้ว เพราะว่าไม่มี password แล้วไง
อืม
แล้วจะจำทำไมอ่ะ
ครับ
เออ เป็นไง ดีไหม
อืม
ดีสิฮะฟังแล้วเข้าท่านะ
ครับ
ข้อสาม it works everywhere ก็คือทุก device ได้หมด
อืม
หยิบหยิบ device ไหนมาเอาเต็นได้หมดเลย password เดียวนะ
ครับ
และไม่มี password แล้วด้วย เออ ดี สี่ recoverable คือต้องกู้ได้
อืม
เกิดเครื่องไปตกน้ำทำหายอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ยังไงก็กู้ได้ อืมงั้นสรุปสรุปตารางออกมาว่าระบบของมันเนี่ย มันมีเป็นตารางเลยนะตอนนี้
ครับ
นะว่ามันมีตั้งแต่ล็อกอินด้วย username password แล้วจำเอา แล้วก็มี password กับ โอ ที พี แล้วก็มี password manager คุณโยเคยใช้ไหม password manager
โอ้โฮ พวกแอปไม่กล้าใช้อาจารย์
พวกอะไร Last LastPass อะไรพวกนี้ผมก็ไม่ใช้เหมือนกัน
<chuckles>
เพราะมันจะจำ password เราแล้วไปวิ่ง authen ทั่วๆเลยเนี่ย
อา
ถ้ามันถ้าของมันโดนก็กลับบ้านเลยถูกไหม
ครับ
นะแล้วก็เป็นพวก Federate Authentication คือมีการลิงก์เชื่อมกับตัวระบบของพวกอ่าแพลตฟอร์มต่างๆ ซึ่งมันก็มีหลายวิธี Authent ที่ทำให้ user เข้าได้ แต่สำหรับ Apple เนี่ยเขาไปพูดอีกเรื่องหนึ่งฮะ ก่อนจะไป Pass Key นะฮะเขาเรียกว่า Security Key ไม่รู้คุณโยเคยได้ยินไหม Security Key
เอ่อ เหมือนกับเป็น ยู เอส บี ที่ต้องพกไปเสียบต่างหากใช่ไหมครับ?
อ่าใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
อืม
มันจะมีพวกอ่า Google อะไรเขาทำกันอ่ะ
ครับ
เขาเรียกอะไรไฟ FIDO อะไรสมาไฟสมาคม FIDO อะไรอ่ะ
ครับ
มันก็จะขายเป็นแบบ key เล็กๆ มาใส่ที่พวงกุญแจ แล้วก็เสียบ ยู เอส บี แล้วก็ authen แต่ที่ถ้าหายก็ยุ่งเหมือนกันใช่ไหม
ครับ
อ่าอ่าไอ้พวกนี้มันจะใช้ standard ตัวใหม่ที่จริงๆก็ไม่ใหม่นะแต่ตอนนี้โปรแกรมเมอร์เริ่มใช้กันแล้วเขาเรียกว่า WebAuthn
อืม
WebAuth WebAuth W E B A U T H N
ครับ
WebAuthn WebAuth Standard ซึ่งทุกคนเนี่ยเขียนโปรแกรมเนี่ยก็จะไป call ตัวนี้ตัวนี้มันจะ secure กว่า password เพราะว่ามันต้องมาเสียบตูด ยู เอส บี ถูกไหม
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นด้วยวิธีการที่ผมพูดมาทั้งหมดตั้งแต่ต้นรายการถึงตอนนี้เนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียที่ว่าได้ตรงนั้นไม่ได้ตรงนี้ได้ตรงนี้ไม่ได้ตรงนั้นนึกออกไหม
ครับ
ในในสี่ฟีเจอร์ที่ผมบอกไปเนี่ยตั้งแต่ Secure by Design Easy to use Work Everywhere กู้ได้เนี่ยมันไม่มีตัวไหนที่มันจะได้ไปทั้งหมดคุณโยเข้าใจไหม
อืม
คือมันยังมีแบบข้อดีข้อเสียแต่ละตัวไม่เหมือนกัน
ครับ
Apple บอกว่าเอางี้คิดระบบใหม่ขึ้นมาชื่อว่า PASSKEY ช้าๆนะ PASSKEY นะ PASSKEY เนี่ยเมื่อเรา generate account นะเขียน user account ใช่ไหม
ครับ
password จะถูก gen ออกมาเป็นสอง part ครับ
อืม
ช้าๆนะ
ครับ
ช้าๆนะ password จะแยกเป็นสองชิ้น ชิ้นหนึ่งไปอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์
ครับ
ชิ้นหนึ่งอยู่ที่เครื่องเรา ไอ้ชิ้นที่อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น public key เอาหลักการของ พี เค ไอ มาใช้ public private key มาใช้
ครับ
นะและตัวที่อยู่กับเราเนี่ยเรียกว่า private key เอาภาษาชาวบ้านง่ายๆ ไอ้ตัว password ลับที่อยู่กับเราเนี่ยคือกุญแจลับส่วนตัว
ครับ
ใช้คำนี้ ส่วนไอ้กุญแจลับกุญแจที่เปิดเผยได้กับสาธารณชนเนี่ยให้เอากุญแจที่เปิดเผยได้เนี่ยไปไว้กับเซิร์ฟเวอร์
อืม
นะวันหลังเวลาจะ authen เช่น login Apple ไอ ดี login Apple เข้าระบบ Apple เองเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นรายการนะคุณโยว่า Apple ไม่มี password เราใช่ไหม
ครับ
เขาจะส่งค่าบางอย่างมาที่เครื่องเรา แล้วให้มาเช็คกับไอ้ตัว key ลับเรา พอ key ลับเราไปทำอะไรกับค่านั้น แล้วส่งกลับไปเนี่ยเขาจะมี Public Key ของเราอยู่ที่นู่นใช่ไหม key เราส่วนหนึ่งอ่ะพูดง่าย key เราแบ่งเป็นสอง part ที่มันเป็นจิ๊กซอว์กันนะพอตรวจสอบก็ได้ปุ๊บว่า key ฝั่งเราถูกต้อง เขาจะปล่อยให้เรา authen เลย เพราะฉะนั้น Apple เองก็ไม่ต้องมารับผิดชอบ เก็บ key เราด้วย แล้วโปรแกรมเมอร์ทั้งหลายแหล่ในโลกนี้นะ
ครับ
application developer หลายแหล่ในโลกนี้ ก็ไม่ต้องมานั่งปวดกระบาลปวดหัวกับ เรื่องที่ต้องเอา password user มาเก็บแล้วเดี๋ยวโดนแฮ็กผิดจี
อืม
ดี พี อาร์ พี ดี พี เอ อะไรพวกนี้ด้วยไง
อืม
อืม แต่คราวนี้มันหลายคนคิด เอ๊ะ แล้วงี้เครื่องมันต้อง secure มากขึ้นไหมเครื่องมันเครื่องมันก็เหมือนไอตัว secret key แล้วตอนเนี้ย
อืม
ถูกไหมไอตัวเครื่องอะฮาร์ดแวร์เราอะ
ครับ
สมาร์ทโฟนเรา มันก็เหมือนเป็น secret key ไปไกลๆถูกไหม
ครับ
เพราะนั้นเราจึงจำเป็นต้องมีหลายเครื่องไงคุณโยม
อืม
และ key เนี่ยมันก็จะกระจายอยู่ใน device ต่างๆมัน encrypt ไว้ไง
ครับ
เครื่องหายคนเอาไปมันไป recover key เราไม่ได้
อืม อืม
อ่า แต่ตัวเราไปซื้อเครื่องใหม่ recover key ได้คุณโยมว่าคนคิดมันมัน genius ไหม
อืม
มันต้องระดับแบบ พี เอช ดี แบบจบฮาวงฮาร์วาร์ดบอกผมไม่รู้นะ
<chuckles>
<laughs> คือมันมันคงแบบโคตรเก่งอ่ะ คือมันคิดมาแบบธุรกิจมันก็ได้
ครับ
คนก็ง่าย
อืม
security ก็ดี โอ้โห ไม่รู้มัน มันสมควรที่เป็นบริษัทไอทีอันดับหนึ่งของโลกนะ
ครับ
อืมอันนี้แหละคือพูดง่ายผมสรุปสั้นๆ การทำงานอันซับซ้อนของระบบ password ใหม่ของ Apple ที่เป็น passwordless เนี่ย passkey เนี่ย
ครับ
Apple บอกว่าให้เป็นหน้าที่ของผมเพราะพี่ Steve Jobs สั่งทิมคุกไว้ก่อนตาย
<chuckles>
<laughs> ว่าความลำบากยากเย็นทั้งหมดซับซ้อนทั้งหมดให้เก็บไว้ที่ห้องแลบของ Apple ที่คูเปอร์ติโน
อืม
ส่วนความหมูของ user ความง่ายให้เป็นเสน่ห์ของคนใช้ Apple
อืม
อ่ะก็นี่ key อยู่ในรูปแบบไหนคุณโยก็กลับมาที่
ใช้ยังไง
biometric แล้วตอนนี้
อืม
กลับมาที่ Face ไอ ดี Touch ไอ ดี
ครับ
ซึ่งผมเนี่ยผมไม่ใช้ <laughs> ส่วนตัวเลยผมไม่เคยเอาหน้าเอานิ้วไปให้มันเลยแต่ถ้าเกิดผมจะเล่นตัวนี้สงสัยผมต้องมาใน
<chuckles> ครับ
area นี้ละ
อืม
area ที่ผมจะต้องเอาหน้าเอานิ้วผมมาผสมลง แล้วก็ authen ไปเป็น secret ผมเนอะไหม
ครับ
แล้วก็วิ่งมาเช็คกับไอ้ Apple
อืม
อะไรอย่างเงี้ย อืม พอกดเข้าแอปปุ๊บเนี่ย พอเรานิ้วจิ้มหรือเอาหน้าส่องปุ๊บเนี่ย authen เลย
อืม
authen กับเว็บแอปพลิเคชันนะฮะ
ครับ
authen กับ mobile app เลยไม่ต้องใส่ user ทุกวันนี้เราเข้าระบบธนาคารเนี่ย mobile banking เนี่ยเราก็ต้องใส่เลขใช่ไหม
อืม
ต่อไปอาจจะเป็นแบบระบบของธนาคารที่เอาหน้าจึ้งแล้วก็ลุยเลย
อืม จริงๆหลายหลายแอปพลิเคชันเนี่ยก็มีแบบนี้นะฮะอาจารย์ที่เป็นเหมือนกับว่าเป็นแอปธนาคารหรือแอป
อืม อ่า อ่า
ทั่วๆไปที่ตอนแรก
คุณโยเอาไหมคุณโยเอาไหมเอาไหมแบบนี้คุณโยใช้ไหม
ผมผมลองใช้อยู่อาจารย์หลายหลายแอปธนาคารเลยที่
ถ้าผมนอนนอนหลับอยู่แล้วลูกผมเอามือถือผมส่องหน้าผม
<chuckles>
authen
ต้อง
ไปซื้อเกมล่ะ
ต้องแหกตาด้วยครับอาจารย์ต้อง <chuckles>
<laughs> ใช่ไหมมันมันต้อง
ต้องลืมตา
หน้ามันต้องขยับไปขยับมาด้วยใช่ไหมอ่า
อ่าต้องลืมตาด้วยต้องลืมตาด้วย
ลืมตาแล้วก็ถ้าเกิดเอาหน้าเอาภาพหน้าเรามาได้ไหม
อ่าตัวถ้าเป็นตัวของไอ้สแกนหน้าของ iPhone นี่หน้าต้องเป็นสามมิติฮะ
เออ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 
เอ่อแบนแบนแบนไม่ได้ฮะ
อันนี้มันก็ต้อง trade-off แล้วว่าเราไม่ใช่ว่าโดนไปจับเรียกค่าไถ่แล้ว
ครับ อืม
ไอ้โจรมันเข้าไปโอนเงินให้มันแล้วมันเอาเอาเอามือถือมาส่องหน้าเราเนี่ยนั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง
ใช่อย่างอย่างพวกแอปธนาคารตอนนี้นะครับที่ผมก็มีหลายแอปแต่ละแอปก็ใช้สิ่งนี้ที่แตกต่างกันไปก็น่าสนใจนะครับที่จะยกกรณีนี้ขึ้นมาคือแต่ละคนเนี่ยบางทีเอ่อก็จะมีความสะดวกเอ่อเหมือนกับที่อาจารย์บอกในรายการอยู่เรื่อยๆนะฮะว่าทั้งความสะดวกกับความ secure หรือว่าความเอ่อรัดกุมรัดมั่นคงปลอดภัยเนี่ยมันต้องแลกกันไปแลกกันมานะครับคืออย่างเรื่องการเข้ารหัสเนี่ยตอนแรกเมื่อก่อนสมัยก่อนเราจะเข้าแอปธนาคารบนมือถือหรือบนเว็บไซต์นี่จะต้องพิมพ์รหัสผ่านหลายตัวนะฮะอย่างน้อยก็พิมพ์ใหญ่ตัวเล็กตัวเลขสัญลักษณ์นะครับแล้วก็ต่อมาพอมีแอปพลิเคชันธนาคารก็ยอมให้เราเข้าโดยกดเลขหกตัวนะครับแล้วก็เข้าแอปไปนะครับแล้วก็ ตอนนี้หลายธนาคารนะครับตรงที่เรากดเลขหกตัวเนี่ยเขาจะมีเหมือนให้เราติ๊กนะฮะว่าเราจะเปลี่ยนไปใช้ biometric หรือเปล่า ซึ่งก็หมายถึงการสแกนนิ้วการสแกนหน้านะครับ จริงๆแม้แต่แอปที่หลายคนใช้แอปหมอพร้อมเนี่ยอาจารย์ หมอพร้อมนี่ก็มีให้เลือกนะฮะว่าจะจะเข้าดูเนี่ยจะใส่รหัสหกตัว หรือว่าจะใช้การสแกนนิ้วสแกนหน้าเพื่อเข้า เพื่อเข้าดูข้อมูลในในหมอพร้อมนะฮะ ก็ก็จะจะมีหลายแอปพลิเคชันที่เริ่มเอาตัวอันเนี้ยมาแทนการกดเลขหกตัวเพื่อเข้าแอปนะฮะคือถ้าดูจากความสะดวกเนี่ยคือมันง่ายขึ้นเรื่อยๆ จากเดิมเนี่ยเราต้องจำรหัสผ่านยาวๆมาจำเป็นเลขหกตัว แล้วตอนนี้ไม่ต้องจำอะไรเลยแค่เป็นนิ้วหรือหน้าเรานะครับ ซึ่งมันก็จะเข้ามาสู่ตรงนี้แหละ แต่ผมคิดว่าข้อกังวลที่อาจารย์ได้พูดมาอย่างเช่นเรื่องของการอาจารย์เองเนี่ยไม่เอานิ้วไปให้เขาไม่เอาข้อมูลหน้าไปให้เขาเนี่ย มันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นเป็นข้อกังวลว่าสุดท้ายถ้าเกิดว่าเราให้คนให้เขารู้รหัสผ่านหรือให้เขารู้อีเมลเราเนี่ยเรายังเปลี่ยนเปลี่ยนหนีได้นะอาจารย์แต่พอแต่พอเป็นนิ้วกับเป็นหน้าเนี่ยมันเปลี่ยนหนียากเหมือนกันนะฮะ
ใช่ครับ
อืมก็เอ่อด้วยตัว
แต่แต่เขาบอกว่าไม่ต้องกังวลไงเขาบอกว่าเขา
ฮะ
encrypt ไปที่เครื่องเราไง
อ๋อเขาก็ไม่รู้อีกอ่านี่ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่ง
เขาก็ไม่รู้อีกอ่าฮะ
นะฮะที่เขาพยายามจะทำให้เรามั่นใจนะครับแล้วก็ตัวแอปพลิเคชันธนาคารนะครับที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่ว่าธนาคารหลายธนาคารมีการเชื่อมโยงกับตัวสแกนนิ้วกับตัวสแกนหน้าเนี่ยที่ผมลองใช้คือในขั้นสุดท้ายที่เงินจะออกเนี่ยสุดท้ายคือยังให้กดเลขหกตัวเป็นรหัสอยู่นะครับจะไม่ใช่วิธีการสแกนนิ้วหรือสแกนหน้าเพื่อให้โอนเงินออกไปแต่ทีนี้ผมไม่แน่ใจว่าแต่ละธนาคารเนี่ยจะมีมุมมองตรงนี้ยังไง ครับ
ผมว่าจะไม่เหมือนกันครับแต่ละคนคงจะมีไอเดียที่บรรเจิดไม่เหมือนกันนะฮะแล้วแต่ security level ที่ตัวเองมองว่ามันจะต้องมีมากน้อยขนาดไหนผมว่านะ
ครับ
มันต้อง balance ระหว่าง easy to use กับ security อ่ะ
ครับ
ถ้าเขาแบบว่าเอาง่ายมากทุกอย่างง่ายง่ายง่ายหมดโอนเงินเนี่ยอย่างหลายธนาคารเนี่ยโอนเงินเป็นล้านเนี่ยไม่ถามอะไรเลย
อืม
แต่บางธนาคารเนี่ยก็ยังให้ใส่อ่าคล้ายๆเหมือนกับโค้ดเราอะรอบหนึ่ง
ครับ
เลขหกหลักอะกว่าจะโอนได้เนี่ยถึงแม้จะใช้หน้าใช้นิ้วแล้วก็ยังมีเลขหกหลักอยู่
อืม
ผมว่ามันก็แล้วแต่ธนาคารว่าจะเอาง่ายเข้าว่าแล้วมาแก้ภายหลังหรือเปล่า
อืม
คือถ้าจะเอาง่ายเข้าว่าเนี่ยต้องยอมรับเลยนะว่าจะต้องมาแก้แก้ภายหลัง
ครับ
เช่นชดเชยเงินที่เสียไปให้กับลูกค้าไป
อืม
อ่าอันนี้คือ board risk management ของธนาคารเนี่ยผู้ผู้บริหารเนี่ยก็ต้องตัดสินใจว่าจะ trade off ตัวนี้ปีหนึ่ง เท่าไหร่อาจจะกันเงินไว้ยี่สิบล้านห้าสิบล้าน
ครับ
แต่ว่าประโยชน์ที่ได้จากความง่ายตรงนี้มัน generate รายได้กับธนาคารมากกว่า
อืม
อันนี้มันก็ต้องมาคุยกันมันมันพูดยากเหมือนกัน
เรื่องนี้นี่เหมือนนึกถึงตอนที่เอ่อเราคุยกันเรื่องที่ Google นะฮะหรือว่าหลายๆเว็บนะครับที่เขาให้บริการแล้วเขาก็เน้นว่าให้บริการฟรีคนใช้ง่ายๆแล้วตอนที่เราสมัคร Account Google หรือ Gmail เอ่อเขาก็ไม่ได้บังคับให้เราเปิดการยืนยันตัวตนสองปัจจัยหรือยืนยันตัวตนสองชั้นนะฮะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยทิศทางคือเปลี่ยนเปลี่ยนหมดเลยนะครับก็คือแทบทุกแอปพลิเคชันที่เป็นแอปของบริษัทใหญ่ๆเนี่ยจะเรียกว่าบังคับเลยก็ได้นะฮะบังคับให้
อืม
มีการยืนยันตัวตนสองชั้น จริงๆ Apple ที่เราพูดถึงกันตั้งแต่ต้นเนี่ย Apple ก็เป็นหนึ่งในบริษัทใหญ่ที่บังคับนะครับ เรียกว่าถ้าจะใช้ เอ่อ iCloud หรือ Apple ไอ ดี ของเขาต่อไปเนี่ย หรือแม้แต่ใช้อุปกรณ์ของเขาเนี่ย คุณต้องใส่รหัสเปิดรหัสยืนยันตัวตนสองชั้นนะฮะ ถ้าสมัครใหม่หรือว่าใช้อุปกรณ์ใหม่ๆ แล้วก็ Google เองก็มีข่าวตั้งแต่ปีที่แล้วนะฮะ ว่า เอ่อ เขาจะเริ่มทยอยบังคับนะฮะ ให้คนที่ ที่เปลี่ยน เอ่อ ที่ใช้บริการของเขาเนี่ยต้องเปิดระบบการยืนยันตัวตนแบบสองชั้นหรือสองปัจจัยนะครับ แล้วก็ Facebook ก็เหมือนกันนะฮะ ก็เกิดขึ้นในช่วงปีที่แล้วเหมือนกัน ทำเอาหลายคนก็ตกใจนะครับว่า Facebook เนี่ยส่งข้อความมาเตือนว่าถ้าคุณไม่เปิดระบบการยืนยันตัวตนสองชั้น ภายในวันนี้วันนี้วันนี้บัญชีของคุณจะถูกระงับการใช้ชั่วคราวแบบนี้นะครับ ก็คือแปลว่าบริษัทใหญ่ๆเนี่ย
อ๋อ
เริ่ม เริ่มมีการ เอ่อ ตื่นตัวนะฮะ เรียกว่าเริ่มมองเห็นความไม่คุ้มของการเน้นความสะดวกสบายนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่อาจารย์ก็ได้แลกเปลี่ยนในรายการมา ก็ ก็เป็นหลายปีแล้วเหมือนกันนะครับ
ครับ
ครับ
งั้นก็คิดว่าเราน่าจะได้ข้อสรุปแล้วว่า Apple พยายามที่จะทำระบบเขาเรียก post era password ระบบ passwordless นะ
ครับ
ระบบการแสดงยืนยันตัวตนโดยการที่ไม่ต้องใช้ password อีกต่อไป
อืม
นะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นแล้วก็น่าจะช่วยให้ผู้ใช้ iPhone เนี่ยมี security ที่ดีขึ้นตามที่ Apple เขาคาดหวังไว้นะครับเราก็ต้องมาดูกันต่อไปว่าเหล่าบรรดาแฮกเกอร์หลายแหล่เนี่ยจะทำยังไงในเมื่อโลกไม่มี password แล้วเนี่ยเขาจะเบรกเข้าไปใน account ของชาวบ้านเนี่ยเขาจะมีวิธีการยังไงต่อไปคงไม่หยุดแค่นี้หรอกนะครับ
ฮะ ก็ตัวที่เขา เอ่อ เดโมขึ้นมานะครับ ใน ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี ปีนี้นะครับอาจารย์ก็ คือหลายคนเนี่ยก็จะมีคำถามว่าตัว PASSKEY หรือ เอ่อ PASSKEY ของเขาเนี่ยนะครับ มันจะใช้ยังไงนอกระบบ Apple นะครับ ซึ่งก็ปีนี้จะเป็น เป็นปีแรกที่เขามีการเดโมให้ดูว่า เอ่อเขาหน้าตาการใช้มันเป็นยังไงนะครับ
ครับครับ
แล้วก็ซึ่งเดี๋ยวเราคงจะเห็น เห็นกันในเร็วๆนี้นะครับ เพราะว่าทิศทางอะไรต่างๆของเขาเนี่ยก็มีการดำเนินออกมาอย่างชัดเจนมากขึ้นนะครับ ดังนั้นวันนี้เรา
ครับผม
จบประเด็นนี้กันไว้เพียงเท่านี้ดีไหมฮะ เรื่องของ PASSKEY แล้วก็เชื่อว่าเนื้อหาที่อาจารย์เล่าให้เราฟังวันนี้จะทำให้เกิดความเข้าใจนะครับ แล้วก็การเตรียมตัวสำหรับสิ่งที่เรากำลังจะเจอกันต่อไปในยุคของการที่ไม่มีรหัสผ่าน ไม่ต้องใช้รหัสผ่านอีกต่อไป แต่ใช้ระบบอื่นๆในการยืนยันตัวตนเพื่อเข้าใช้งานบริการออนไลน์ต่างๆนะครับ ต้องขอบคุณอาจารย์นะครับ
ครับยินดีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ คุณผู้ฟังสามารถกดติดตามชัวร์ก่อนแชร์ podcast ได้ที่ Spotify YouTube และ Apple Podcast เพื่อสร้างความรู้เท่าทันไปด้วยกันกับเรา ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ สำนักข่าวไทย อสมท.